เชือกหลักๆเป็นเชือกเส้นนี้ นะครับ ซึ่งผูกเป็นห่วงไว้สองฝั่ง แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีเงื่อน Prusik ที่เกี่ยว carabiner เอาไว้ทั้งหมด 4 อัน แล้วก็ อันนี้ figure nine ของ Nitelite ที่เอาไว้ล็อกเชือก ขั้นตอนแรกก็คือสมมุติว่า เสาห้องน้ำเนี่ยมันเป็นเสาทาร์ปที่เราขึ้นเสาไว้แล้ว แล้วเราก็รั้งเชือกผูกเอาไว้แล้วนะครับ มันพร้อมจะตั้งแล้วพูดง่ายๆ เราก็เอาเชือกตัวนี้เกี่ยวกับปลายเสาทาร์ปแล้วก็ลากยาวเลย มาอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่อันนี้ก็คือเสาทาร์ปอีกอันหนึ่งผมสมมุติไว้นะ เราก็ผูกให้มันเป็นเงื่อนเป็นกลมๆแบบนี้ก็ได้
เป็นบ่วงเป็นบ่วงนะ
หรือว่า เป็นบ่วง หรือว่าถ้าเกิดเราไม่เอาเป็นบ่วงเนี่ย ปลายเสาทาร์ปมันมีแหลมๆอยู่แล้ว สมมุติว่านี่เป็นปลายแหลมๆที่ขึ้นมาจากพื้นดินนะเราก็ คล้องไว้ประมาณแค่นี้ นะครับ แล้วเราก็ เกี่ยว ลักษณะนี้ แล้วก็ รั้งเชือกผูกเชือกให้มันแน่นอ่ะ โดยการ ใช้ เงื่อนอันนี้แล้วก็ล็อกมันตัวมันเองอีกทีหนึ่ง
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้วิธีอื่นได้
ใช่ใช่หรือว่าเราจะผูกเป็นแค่เป็นห่วงเลยก็ได้แต่นี้คือในเคสที่ว่าผมผูกกับต้นไม้
อ่า
เราก็จะได้
อ่าแล้ว
เชือกกลางแล้ว ที่ลากยาวเลย
ฮะ ครับ
ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มา adjust ตรงนี้ใหม่ดีกว่าให้มันตึงก่อนอันนี้มันไม่ค่อยตึง เดี๋ยวผมจะใช้เป็นวิธีนี้แทน คือปกติมันมีแบบนี้ด้วย เอาใหม่นะ หมายถึงว่าวิธีเมื่อกี้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็คือ สมมุติว่าเนี่ยเป็นปลายเสาทาร์ปแหลมๆยื่นมา เราก็ใช้ตะขอตรงเนี้ย ล็อกกับคล้องไปกับเสาทาร์ปเลย
อ่าครับ
หรือว่าต้นไม้หรือว่ามันเป็นหมุดให้เกี่ยวเนี่ย แล้วเราก็ดึงเชือกโดยใช้ตัวนี้ช่วย อันนี้จะมีผลมากเลยในการ adjust เรายิ่งดึงมันยิ่งตึง
อ่า
พอตึงเสร็จปุ๊บเราก็ล็อกมัน ชั้นหนึ่งแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้ถ้าไม่มี carabiner แบบนี้ก็อาจจะต้องประยุกต์หน่อยเนาะแต่อันนี้สะดวกมากเรียกว่าอะไรนะพี่
ใช่ใช่อันนี้สะดวก figure nine ครับผม
figure nine
figure nine ของ Nitelite ทีเนี้ยตึงเป๊ะเลย
ตึงตึงมากนี่ตึงครับตึง
ใช่ หลังจากตึงเสร็จแล้วเนี่ย จำเงื่อน Prusik ตอนแรกได้ไหมที่เราผูกเอาไว้เนี่ย
ฮะ
เงื่อน Prusik ก็คือจะเป็นเงื่อนที่สามารถ ลูดไปตามพวกนี้ได้ โดยที่มันเป็นเบรกในตัว
ครับผม
ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง การมัดรอบตัวเองอะฮะเป็นห่วงมัดรอบตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราคลายปมมันอะ มันก็จะสามารถลูดได้ แต่ความพิเศษของมันคือเมื่อมีแรงดึงปุ๊บ
อ่า
เชือกมันจะล็อกตัวของมันเอง ไม่ว่าจะดึงแค่ไหนมันก็จะไม่ไปเลย
อืม
เนี่ยเห็นว่าล็อกเองเลย การที่จะต้องการลูดเราก็แค่ดันตรงปมแล้วก็ลูดได้ นี่คือความเจ๋งของมัน
อ่า
ถามว่าเจ๋งยังไง ก็คือเมื่อ สมมุติว่าเราขึงเส้นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมว่า จะแขวนไฟ เพื่อเวลาเรานั่งกินเนี่ยมันจะเป็นดาวไลท์มันจะไม่ค่อยแยง
อ่า
มันจะไม่แยงตาว่างั้นเถอะผมเลยชอบดาวไลท์แล้วเราก็มองเห็นท้องฟ้าด้วย
ครับ
นึกออกป่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้ำค้างมันมาหนัก เราต้องการจะขึงผ้าทาร์ปทีหลังเนี่ย การเราขึ้นโครงไว้แบบนี้มันก็ทำได้ง่ายมาก โดยที่ เดี๋ยวทำผ้าทาร์ปให้ดูเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อันนี้คือเงื่อนภูสิทธิ์นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับเงื่อนภูสิทธิ์นะครับ ใช้ดีมากครับ ถ้าดันเงื่อนมันจะรูดได้แต่ถ้าดันเงี้ยไม่ไปเห็นไหมโอเค
ข้อดีของเงื่อน Prusik ก็คือเวลาเรามี tarp แล้วเนี่ยเราก็แค่เอาผ้า tarp เนี่ยพาดไปเลยครับ คือเราไม่ต้องมาขึ้นต้องดูว่าด้านไหนด้านหน้าด้านไหนด้านหลัง พาดไปเลยไม่ได้ดู โอเค อันนี้น่าจะเป็นอันกลางมั้ง อ๋ออันนี้อันกลางโอเค วิธีก็คือเราก็จะเอาผ้าทาร์ปเนี่ยมาเกี่ยวกับเงื่อน Prusik ตรงนี้เลย ผมจะเกี่ยวอันนอกสุดไว้นะ
ซึ่ง tarp แต่ละรุ่นก็จะมีห่วงมีตาไก่มาให้ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับก็ต้องดูว่าตาไก่มันสามารถประยุกต์ให้กางได้แนวไหนอันนี้ก็แล้วแต่ไม่ซีเรียส
อ่า ครับผม
แล้วก็ดึงเงื่อนให้มันตึงๆแล้วทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง เงื่อน Prusik อันนั้นอยู่ไหนอีกฝั่งหนึ่ง โอเคอันนี้คืออันกลาง ก็ดึงเลยครับดึงเงื่อน Prusik เลย แล้วก็เอามาเกี่ยว
อ่า เราก็จะสามารถเลื่อน tarp ได้อย่างอิสระ
ถูกต้องสามารถ adjust ได้เลยว่ามันหย่อนไปไหมมันตึงไปไหม
โดยที่ไม่ต้องใช้เสากลาง
ถูกต้อง ไม่ต้องใช้เสากลาง
มุมสองสามด้าน
ใช่ครับก็แค่เอา
ตอกสมอบกมุมสี่ด้านก็เป็น tarp ได้แล้ว
ใช่หรือว่าเป็นรูปร่างก็จะเป็นเต็นท์เหมือนลูกเสือเลยก็ได้ถ้า
อ่าทำเป็นเต็นท์สนามก็ได้
tarp มันใหญ่พอ ใช่ มันก็จะเร็วมาก กับการกางการเก็บ แล้วก็การที่ใช้เงื่อน Prusik เนี่ยเมื่อมันหย่อนเราก็สามารถดึงให้มันตึงได้โดยที่มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเพื่อเราขึง tarp ปกติเนี่ย โดยที่ไม่ใช้วิธีนี้นะฮะ
ครับ
ก็คือเอาเสาเต็นท์เนี่ยยึดไปเลยกับไอ้รูตรงเนี้ย
อ่า
มันจะทำให้ไม่มีเส้นเดินกลางอยู่
อ่า
แต่วิธีนี้เนี่ยพอมันมีเส้นเดินกลางเนี่ยเดี๋ยวผมฟลิปออกมาให้ดู
เส้นเดินกลางก็คือเชือกที่มันอยู่ใต้เนี้ยที่ผ้ามันพาดอยู่
เชือกเป็นเมนอ่ะ ใช่อันนี้เปิดออกมาดู
นี่เส้นเดินกลาง เส้น
ก็จะเป็นอย่างนี้
เส้นเนี้ยฮะ
มันก็จะทำให้คุณสามารถแขวน ของได้อีกแขวนไฟแขวนผ้าเช็ดตัวแขวนทุกอย่างกระเป๋ากระเป๋าไม่ต้องการให้วางพื้นให้แมลงเกาะ
แขวน แขวน
คุณก็มีที่แขวนโดยที่มี
ใช่ครับ
tarp cover ไว้อีกทีหนึ่งไม่ต้องไปแขวนกับต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าถ้าเกิดเรามีเปล
ดีเลย
เราก็ใช้วิธีนี้โดยขึงแยกกับตัวเปล นึกออกไหมพอเราเก็บเปลปุ๊บแล้วฝนมันยังตกอยู่เราก็ไม่ต้องรีบตากฝนนะเราก็เก็บของใต้
ครับ
tarp ไปเลยแล้วค่อยเก็บ tarp สุดท้ายที่หลังสุด ประมาณนี้ฮะแล้วก็ ทำให้วิธีเก็บแบบเร็วๆเนี่ยมันจะก็คือ เราไม่จำเป็นต้องออกมา วางไว้บนพื้น ถ้าเราปกติเวลาผมไปออกทริปอะ
อ่า
เวลาผมจะเก็บอะผมก็แค่ กด
เลื่อนเชือกภูสิทธิ์เข้าหากัน
มันเข้ามาใช่
ผ้าทับก็ไม่ตกพื้นเลยนะครับ
ไม่ตกพื้นเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมก็ปลดล็อกสองฝั่งแล้วก็
อ่า
ยัดลงถุงเลย
อ่า
ไม่มีต้องไปนั่งพับกับพื้นหรือว่าเอาผ้าไปกองที่พื้นให้มันเลอะโคลนเลอะดิน นึกออกไหมฮะมันก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกมากๆ
ดีครับ
แต่ว่ามาในเรื่องของเสาเนี่ย มันก็เหมือนกับเรากาง tarp ไปแหละก็คือ ถ้าเรากาง tarp ในที่โล่งเราก็จะ ปกติเขาจะใช้ flysheet เนี่ยเป็นตัวดึงหลักไปเลยไม่จำเป็นต้องมีเชือกใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้วิธีเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์มากขึ้นก็คือมีนอกจากมีแกนกลางแล้วเราก็จะคุมจะเก็บอะไรยังไงมันก็สะดวก แต่ว่าถ้าเกิดเราขึงโดยที่มีเสาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เชือกอีกสองเส้น มันก็จะทำให้เราแบบเป็นฐานอิสระอยู่แล้วอ่ะ get ป่ะ
นึกออกครับ
ไม่จำเป็นต้องมาพึ่งต้นไม้หรืออะไรเลยทำได้ทุกที่
เป็นข้อดีของการมีเชือกอยู่ตรงกลาง
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดอยากพวกสายไล่เบาจริงๆอ่ะ
เชือกเนี้ยฮะ
อยากนอนได้ทุกที่ใช่
ใช่ก็เอามุ้งมาเกี่ยวได้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องตีตรงเนี้ยเราก็จะเพิ่มภูสิทธิ์เข้าไปเพื่อยึดมุ้งเพิ่มเติม คือประโยชน์มันก็หลากหลายแล้วก็เบาแล้วก็ อีกอันนึงก็คือมันถูกอะไรพังเราก็เปลี่ยนเป็นชิ้นๆไปได้ไม่เหมือนเต็นท์ที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อเต็นท์มาเต็นท์หนึ่งเนี่ย พื้นมันเสื่อมไปแล้วมันก็จบเลยอ่ะมันก็ต้องซื้อเต็นท์ใหม่ยกชุดเลยแต่อันนี้เราก็แค่ซื้อมุ้งถูกๆมา
ครับ
นึกออกไหมฮะมันก็ไม่มีปัญหาแล้วเปลี่ยนเป็นชิ้นๆไป
ว้าววันนี้ได้ความรู้มากมายครับพี่แชมป์ครับบอกเลยว่าต้องขออนุญาตไลฟ์เอาไว้นะครับเพราะว่า
ประมาณนี้
สาระเน้นๆแบบนี้ผมจำได้ไม่หมดนะครับเดี๋ยววันไหนที่เราไปออกสนามกันเดี๋ยวเราจะทำกันให้ดูอีกรอบนะแล้ว ก็อัดมาฝากเพื่อนๆด้วยครับเพราะว่ามีประโยชน์มากๆเลยยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ผมตั้มธีระนะครับผมตั้มธีระนะครับ channel ผมนี่พี่แชมป์ขอบคุณพี่แชมป์มากๆไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ หยุดไลฟ์ครั้งนี้ต้องทำยังไง
คือกูเคยถ่ายแล้วนะแต่ว่า กูถ่ายคนเดียวแล้วมันลืมถ่ายบางช็อตไปกล้องมันหยุดไปเองก็เลยไม่ได้ทำต่อก็เลยขี้เกียจ
เดี๋ยวยังไม่ได้หยุดไลฟ์
อ้าว
<laughs> เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าที่ดีก็คือไอ้ตัวเนี้ยชอบมากเลย